สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พามาขยายพันธุ์เนียมหูเสือ เนี่ยตัดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน เอามาแช่น้ำไว้ก่อน ยังไม่มีเวลาทำ คุณหน่อยบ้านไร่มพยอมให้มานะจ๊ะ เราขยายได้ไม่รู้จบเลยนะเนี่ย ทีนี้ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น สรรพคุณของเนียมหูเสือเนี่ยเยอะ คือลักษณะเขาก็จะมีกลิ่นหอมฉุน รสเผ็ดร้อน ก็กินบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ปวดท้องช่วยเจริญอาหารบรรเทาอาการในทางเดินหายใจ แก้ไอเจ็บคอเนี่ยใครเป็นหวัดนะ ผัดกับหมูสับ ผัดกับเต้าหู้ไปกินเลย ดีมากเลย อาการสะอึกก็หาย เห็นป่ะเขาบอกว่าป้องกันไข้หวัดในเด็กได้เป็นอย่างดี แล้วก็นำไปเป็นยาภายนอก ยาพอกศีรษะแก้ปวดลดไข้ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไปหามาปลูกกัน แล้วก็ขยายไม่ยาก แค่ตัดกิ่งมาทิ่มๆก็ติดแล้ว นะจ๊ะ ง่ายมาก อ่ะ อ้วนมาให้กำลังใจแม่หน่อยดิ ฮะ ให้กำลังใจแม่หน่อยเร็ว อ่ะ เอามาให้กำลังใจแม่หน่อยไวๆ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม เฮ้ยฟิงทำอะไรนะฟิง ฟิงไปกินอาหารไปกินน้ำไปนั่นอีกแล้ว วันๆเนี่ยอยู่กับหมานี่แหละ เลี้ยงหมาแล้วก็มีความสุขนะจ๊ะทุกคน มีสัตว์เลี้ยงอ่ะมันทำให้เรารู้สึก มีความสุขผ่อนคลาย คลายเครียดเวลาเจอพวกเขาแล้วมันจะมีความสุข เนี่ยเอาใบไปกินเอาใบไปผัดต้มก็ได้เด็ดออก นี่ ไปติดตามที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่อำเภอยอมกันนะจ๊ะทุกคน เขาจะมีกลิ่นฉุนหลายๆคนกินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำอู้อย่างแซ่บ แต่หลายคนก็ไม่ชอบกลิ่นไงเห็นป่าวว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ สังเกตไหมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ชอบเหมือนกันก็แปลกแล้ว ใช่ไหมเนี่ยตัด จิ้มตรงไหนก็ได้ติดหมด ปักทิ่มเลยจิ้มจู้ ดินอะไรอะไรก็ได้แล้วแต่ ไม่เป็นกรดเป็นด่างกดจนเกินไป เรียบร้อย ปักทิ่มทิ่มเลยก็ติด ไม่ติดปักใหม่ ไม่ต้องไปซีเรียส เนี่ยหนึ่งต้นก็ปักได้หลายท่อนเลยเนี่ย แต่จะต้อง ปักยังไงจะต้องให้มีข้อให้เขาแตก นะตัดกิ่งตรงไหนก็ได้ทิ่มตรงไหนก็ได้แต่ต้องเว้น ให้ข้อเขา เพื่อที่ ใบเขาจะได้แตกออกมาใหม่ แต่ราก ออกหมดทุกส่วน ตัดให้มันแหลมๆจะได้ทิ่มง่ายๆ นี่ มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมโบกปลิว ช่วยมาใจผวาลอยเลื่อน อันนี้ก็ตัดแบบนี้เลย ระทมระทวยระทึกระไทยไรเพื่อนใจนึกอยากเป็นเดือนมีดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย ทำสวนไปร้องเพลงไปอย่างมีความสุข อาดูลเดียวดายเขาคงจะนายไม่มา หรือว่าทำมาน เมื่อยามนิทราหอมภรรยาคุณเพลินเอ๊ะพันยาหรือภรรยา ต้องไปดูใหม่หลงหลงลืม ปล่อยให้ส่วนการ หอมมันเพลินแทนคุณ มนอันใดมัดใจเราให้ห่วงหา ใจก็รู้ดีว่านี่แหละนาปมด้อย คนมีภรรยาเขาหรือจะมาได้ บ่อย เราก็เฝ้าแต่คอย ดวงใจ ลอยคอยหา เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีกินอีกเยอะแยะแต่แปะเป็นลม เพราะฉะนั้นปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นด้วย เข้าใจไหมจ๊ะเอาไปทิ่มๆมองไหนก็ได้มันมีดินน่ะ อย่างที่บอกนะกิ่งพันธุ์สมบูรณ์ แล้วก็ เนาะ กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ เนาะนะอ้วน นะดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปใช่ไหม โอ้ดีเป็นผู้ฟังที่ดีมากเลยไม่พูดอะไรเลยดีดี <laughs> อุ้ย จะบ่นจะด่าอะไรก็ว่าไม่ อยู่กับมอคค่านี่มันดีนะ มันจะบ่นจะอะไรก็ไม่มี มาเถียงมาอะไรเลย เถียงมาก็ วิ่งแล้วครับท่าน จิ้มเข้าไป นี่ เอ๊ะเพลงอะไรนะลืมอีกแล้ว จะร้องเพลงนู้นเพลงนี้ก็ลืม เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื่อยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอน ชีวิตเรามีความสุข ถ้าได้ร้องเพลง ใครไม่ชอบฟังก็เลื่อนผ่านไปนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ถ้ามีเยอะเอาไปทำปุ๋ยหมัก เพราะเขามี กลิ่นที่หอมฉุน สามารถช่วยไล่แมลงได้ นี่ บำรุงไปในตัวเลยแล้วกัน เวลาปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่ เขาให้ธาตุอาหารอะไรเรามาใช่ไหม เนี่ยเราก็คืนเข้าไป นี่ มันมีฤทธิ์แบบฆ่าเชื้อ พวก ไวรัสต่างๆ คนเป็นไข้หวัดก็มี เชื้อโรค มันก็ไปต้าน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ก็ไปยับยั้งพวกเชื้อต่างๆได้ เขาถึงได้แบบพวกพืชสมุนไพรต่างๆนะมันมีประโยชน์ พืชสมุนไพร เขามีงานวิจัยไง ก็ยังเหลือตัดใหม่ ถ้ามีงานวิจัยแบบนี้นะสบายเลย เชื่อได้ งานวิจัยของหน่วยงานรัฐมีห้องแลบ เขามีห้องแลบ จิ้มเข้าไป จึ้ง นี่ ใบนี้ไปขยำขยำ พวกพืชต่างๆเนี่ยที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย เป็นปุ๋ยชั้นดี ไงพวกพืชต่างๆที่เราปลูกเห็นป่ะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเพราะเราเลี้ยงเขาแบบอะไรเปล่า แบบไม่มีสารพิษ เลี้ยงแบบไม่มีสารพิษเจือปนเลย เพราะฉะนั้น นำกลับมา ดูแลต้นไม้พืชผักเราได้เป็นอย่างดีฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน คนที่รักการปลูกพืชต้นไม้ทุกชนิดก็ลงคลิปไปแบบรัวๆได้ไม่มีปัญหา ทำไปตั้งแต่ตอนนี้เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยอนาคตข้างหน้าเราก็จะมีแบบ รายได้ในยามแก่เฒ่าชรา นะจ๊ะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงซะอ้วนอย่าเห่าเด้อย่าเห่าอย่าเห่าขอร้องอย่าเห่า คือให้แม่ร้องเพลงให้จบก่อนเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วนะ มาเห่าทำไมเอ้า ไอ้นี่ เอาขาหน้าอุดหูสิเอาขาหน้าอุดหู เอาขาหน้าอุดหู <laughs> อะ อยู่เล่นกับหมา โอ้ยเสียงใครอะเสียงใครเสียงป๊าป๊าดิเองป๊าป๊าแซวป๊าป๊าแซวมา สองคนตายายเช้ามาก็ลงสวนเนี่ยทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น ทำงานมีงาน ในวัยชราอย่างพวกเรา งานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำกันเนี่ย มันเป็นงานเบาๆไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร คือจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าหักโหม เข้าใจใช่ไหมอายุมากอย่างพวกเราเนี่ยอย่าหักโหม เพราะว่า โอกาสที่เราจะบาดเจ็บอ่ะมันมีค่อนข้างสูงทีเดียว เนื่องจากบางทีเราก็ลืมตัว ใช่ไหม ลืมตัวว่า เราเฒ่าแล้ว เผลอไปยกไอ้นู่นยกไอ้นี่ย้ายไอ้นั่นย้ายไอ้นี่ โดยที่น้ำหนัก สิ่งของนั้นน่ะ มันเกินกำลังเรา เพราะฉะนั้น ต้องนึกอยู่เสมอว่าเราเฒ่าชรา แล้วเฒ่าชราแล้ว ถ้าเรานึกอยู่เสมอคิด ตระหนักว่าเราเฒ่าชรา เราก็จะระมัดระวังเรื่อง การทำกิจกรรมที่มันเกินกำลัง เราถึงจะบอกย้ำว่าเฮ้ยเราเฒ่าแล้วเราเฒ่าแล้วเราแก่ชราแล้ว เนี่ยมันจะทำให้เราระมัดระวัง ทุกกิจกรรมเลย อะไรที่มันเกินกำลังเราเกินความสามารถของเรา เนี่ยแหละมันจะทำให้เรามีสติ สติเท่านั้น คิดวิเคราะห์ แยกแยะให้ได้ ไม่มีอะไรมากเลยชีวิต ของพวกเรา ใครสนใจพืชผักต่างๆก็ไปติดตามช่องน้องบีแม่บีปลูกผักสาวน้อยทำสวนน้องเอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์น้องโอนใจรักเกษตรคุณหน่อยบ้านไร่พยอม น้องหนวดเดโชสุขอิน นะจ๊ะใครสนใจที่จะซื้อติดต่อซื้อ ก็ลองไปทักหาได้น้องบีช่องแม่บีปลูกผักเนี่ยเป็นกระท่อม สาวน้อยทำสวนก็เน้นอ้อยแต่สาวน้อยทำสวนมีเยอะมะเดื่อฝรั่งก็มีปลูกอย่างงามเลยพวกเรานี่ ปลูกพืชผักงามทีน้องบีปลูกกะหล่ำปลี หัวใหญ่น้ำหนัก กิโลครึ่งเกินอ่ะประมาณกิโลอัพอ่ะ ไปดูช่องแม่บีปลูกผักกันแล้วจะตะลึงหลายคนอาจจะบอกโอ๊ยปลูกไม่ได้หรอกต้องทางภาคเหนืออากาศเย็นๆนู่นกะหล่ำปลีมันถึงจะหัวใหญ่อะไรเงี้ย จริงไม่ใช่หลายๆพื้นที่ปลูกกะหล่ำปลีหัวใหญ่มากช่องน้องตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ก็ปลูกหัวโคตรใหญ่เลย ต้องพูดคำว่าโคตรใหญ่เลยนะ พืชผักต่างๆเราสามารถที่จะปลูกให้เขาได้ผลดีน้ำหนักดีสีสวยรสชาติดีด้วยการ รู้วิธี การดูแลการให้ปุ๋ย นี่แหละ พวกเรา จะต้องรู้วิธีเพราะฉะนั้น ใครบอกว่าปลูกแบบพืชอินทรีย์แล้วมันจะไม่งาม นี่ไงพืชอินทรีย์ เป็นแต่งามคัก เกษตรปลอดสารใช้น้ำหมักล้วนๆไม่มีอะไรที่แบบทำให้ ไม่มีปุ๋ยเคมีด้วยนะ น้ำหมักต่างๆที่เราทำก็พวกน้ำหมัก บำรุงพืชฮอร์โมนน้ำสดฮอร์โมนไข่น้ำหมักกากถั่วเหลืองน้ำหมักกากกาแฟสารพัดน้ำหมักอะ น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักผลไม้และน้ำหมักที่จะดูแลพืชผักสวนครัวกำจัดแมลงไล่แมลงก็พวกน้ำหมักพืชขม น้ำหมักรสเผ็ดร้อน น้ำหมักที่จะมาฆ่าเชื้อโรคในดินเราก็ต้องทำ พวกฆ่าแมลงต่างๆเชื้อโรคในดินนะมันก็จะมีแบบเชื้อโรคเลยนะก็พวกสารที่เป็นสารแทนนิน สารฝาด อะไรเงี้ยมันสามารถช่วย ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ เราทำไว้ครบวงจรเลย เราเป็นคนที่ เรียนรู้ศึกษาอยู่ในกลุ่มปลูกผัก กลุ่มเกษตร เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ เรียนรู้กันไปจนกว่า เราจะหมดอายุไข ความรู้มันมีเพิ่มพูนมันมีการโอ้ย ความรู้ใหม่ๆเพิ่มมาเยอะแยะตะแปะเป็นลมอ่ะ ไปละ ฝากช่องเกษตรไปแล้วนะฝากยังหลงเนี่ย เริ่มหลงแล้ว เดี๋ยวไปฝึกร้องคาราโอเกะบ่อยๆ ความจำจะได้ดีๆหน่อย แค่นี้นะจ๊ะ สู้ไปด้วยกัน